อือหือ Herregud. Kolla den som jag plockade förut. ป่าเห็ดก็อย่างนี้ค่ะทุกคนเลยป่ะ ไปลุ้นอีกว่าจะได้เห็ดอีกไหม วันนี้หมานอยู่นะคะ ป่าข้างบ้านแท้ๆยังหมานขนาดนี้เลย ไม่ใช่ป่าข้างบ้าน ป่าใกล้ๆบ้าน ไปไปทุกคนไป เดี๋ยว ที่เก่าที่เดิม ปีนี้เยอะอยู่นะ นี่ขนาดแล้งนะทุกคน โอ้โห สวยมาก นี่ค่ะทุกคน แต่มันแรงเด้อ แต่เอาตรงนี้ก่อนเลยนะ โอ้โห ขามใหญ่มาก คนละ
Mm.
จ้ะ เดี๋ยวมาจะบอกกัน อุ๊ย
Kika framför dig. Innan. Den också.
ปหันมาอีกข้างหนึ่ง นี่ปีนี้ถ้าฝนไม่ชะงักนะทุกคนเอ๋ย คือแบบ คนออกจากป่ายังไงไหวก่อน จริงนะ เยอะมาก คือตอนเริ่มแรกอะฝนดีแดดดีแบบโอ้โห แบบมัน balance กันไง เห็ดแตกสวดๆพอเห็ดขึ้นแบบเยอะๆปุ๊บ ฝนมันค้างทุกคนฝนมันไม่ตกอีกเลย เป็นเดือนมั้ง เห็ดแห้งหมด เห็ดเขาชะงัก ขนาดเห็ดนี่ทนมากนะยัง สู้ไม่ไหว สองอันนี้เล็กอยู่ไว้ก่อนนะ โจ้นี่นี่ อ๋อยากซะด้วย งานใหญ่เลย
Ta dem.
Jo, absolut. Oh. Du kollar närmare.
Ja, riktigt fina.
Härlig. ปานดอกไม้ Som blommor. Där så.
Här under också.
เนี่ยเหนียวนะเนี่ย Där så. Nej men. Där så. Men. Så. ใช่อะไรหรอก เห็ดปีนี้ขาใหญ่แป้งเลยเสียดายเสียดายขาเขาไง ดอกสวยๆงามๆเราก็ส่งลูกค้าไปเนาะ อันขาเขาเราก็กินเอา Så Ska vi plocka ner här? Det då?
Mm.
Det så.
Nej, vänta. Det är häck.
ปานดอกไม้ Det
Vänta lite. Jag råkar filma mot solen. Så. Yes.
Mm. Herregud. Kolla den som jag plockade förut. Härlig. เดี๋ยวนะ อันนี้นี่มาดูใกล้ๆ อันนี้ดูใกล้ๆค่ะทุกคน Så här. Tada! <laughs> Det ska jag filma real för dig. Mm?
Ja, det kan jag göra.
Okej, baby.
Riktigt stora fina kantareller här. Ta, lyfta någon här. Ta och plocka någon. Fina. De här stora. Ja, så har vi några här nere. De är lite... De är lite trasiga, något, något djur eller något som har gått på dem. Jag vet inte. Sådär. Fina kantareller. <laughs> Perfekt. Så. Undrar om de kommer.
งามมาก ของแต่ดอกใหญ่ๆเลย ดอกใหญ่มาก Är du nöjd, baby?
Ja, får nog säga att det är faktiskt det. Det blir lite size på de här.
มันนะ
Där undviker jag.
ตรงนี้มันก็ขึ้นนะฮะ Samma samma de här också.
Åh.
De är ganska mycket idag, ja.
Mm, jag bara stora också. Fräsch och stor. Jag tänker inte tvätta dem kanske. Göra snabb rensa.
Jag måste tvätta dem.
Nej. เอาออกมาก่อนทุกคนแล้วเอามาตัดขา อันนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้ทุกคน มานแต่แล้ว คนดูดิ อืม อันนี้เห็ดขึ้นเยอะมาก รกขนาด ขาไหม โอ้ โหขาเขา ดูดิดูตรงนี้แค่แค่ตรงนี้ทุกคนแป้งตัดขาดีกว่าคนเยอะมากมีแต่ดงเห็ดนะ นั่นน่ะใช่หมดเลยเข้าไปเหลืองๆนะ เนี่ย อาด แต่ยังน้อยอยู่นะ เออจะเก็บไป ใช่หมดเลยดูดู ใช่หมดเลย นั่นน่ะคุณพ่อกำลังถ่ายอยู่นะเต็มอยู่นะ เนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ยซูมเข้าไปนู้นเข้าไปข้างในในนู้น เล็กๆนู่นอีกนู่น ใช่หมดเลย เนี่ย ยังซูมเข้าไปในในเนี่ย เนี่ยใช่หมดเลย อืม เนี่ยเกือบเหยียบก็มี อันนี้แป้งเก็บแล้วนิด นี่ค่ะ Den är fortfarande mycket små.
Ja.
Den är nästan, jag kan ta några, men det är nästan det är, det är tork. Du, den mamma tar bara några. Vi sparar, kommer nästa gång.
Ja, det är bäst att spara dem.
Men jag tar bara några stora. Eh.
Ja.
เดี๋ยวจะมาเอาวันหลังนะ ทุกคน จะมุดไปเอายังไงดีล่ะทีนี้ คืออยู่ไปทัวร์ทีบทัวร์แดนแท้ คือมาอยู่เอายากแท้ อ่า พวกนี้คือเขาเหี่ยวนะในแป้งไว้ก่อน จะได้ขาจังเลยทุกคนเอ่ย ขากินได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพวกแป้งมาเอาคราวหน้านะ เอาตรงนี้ก่อนนะ ได้ปะ แป้งไว้ก่อนนะพวกเนี้ย เนี่ย Lämna först då.
Mm.
Om det var regn, det kommer bli bättre.
Lite här inne.
อืม เก็บไปก่อนนะ เอาที่เอาได้ละ เสียดายเนาะทุกคนจ้ะ เกือบเน่าทิมเบิร์ดนะ ตั้งกล้องไม่ได้เลย ชันมาก ชันแล้วก็รก
Men vi, vi, kan, vi hämtar det annars när vi åker hem.
Är du ensam?
Är du ensam? Nej, okej. Ja, ja, men, ja, men vi, vi har inte glömt bort dig. <laughs> All right. Men vi säger så då. Hej, hej.
<laughs> Så fin. ใส่คิดถึงพี่คิดถึงน้องแล้วมั้ง โทรตามยิกยิกยิก แห้งไปเยอะเลยทุกคนเออเสียดาย แต่ไอ้เล็กๆกำลังขึ้นใหม่เต็มอยู่นะ เห็ดผึ้งหวานปีนี้จะได้กินไหม ตรงนี้จะขึ้นทุกปีนะแต่แป้ง จะลุ้นว่าจะทันเขาไหม ช่วงนี้เหมือนเขาจะรู้เยอะแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยทันอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจออยู่ทุกคน อืม เจออยู่ ตอนที่เอาได้เหมือนมันจะ เหี่ยวแล้วนะ ดูทุกคนดู เจอแล้ว เจ็บนะ เอาก็ต้นอย่างเงี้ย ดูซะ
Ja.
เอาก่อนอ่ะตรงเนี้ย
Där var
อืม De överallt, jag tror nere också det. Det brukar vara mycket stor här.
Oj. Ja.
ป่ะ แป้งก็ไปตัดขาเอา นี่ค่ะ
Dra din låda.
เดี๋ยว
Va?
ป่ะป่ะเก็บไปตัดขากัน โอ้ยป่ะ เฮ้ เฮ้ดูอย่าอย่าอย่าคอมเมอ อย่าคอมเมอก็จะอยู่ตามอย่างเงี้ยทุกคนเลย เพียนเดินก็ได้นะเนี่ย อืม เฮ้ แต่แป้งเก็บไปเลยตรงนี้เดี๋ยวคุณพ่อเหยียบ ตรงนี้แป้งจะเอาออกไปก่อนเดี๋ยวป๊าปี้ ถ้าว่าเดินเหยียบแท้ๆโอ้ยดูดูดูทุกคน ที่แรกนึกว่าไม่ใช่ใช่จริงๆด้วยทุกคนเลย โอ้โห ค่ะ สุด มีเห็ดไปทัวร์เลยพี่น้องเอ้ย ทั่วทีบทั่วแดน เห็ดปีนี้มักมองหกหกคักแท้ นี่ นี่ เข้ากันไม่เกี่ยมือกเลยนะน้องซะ ดูสิ ทุกคนดู แค่ตรงนี้เยอะมากเลยไปไปอีกไปเราไปต่อกัน